สวัสดีจ้าเพื่อนๆ วันนี้เรามาเจอกันอีกแล้วนะ วันนี้เราจะมารีวิวแกะกล่องของเล่นสัตว์ป่าทั้งหลาย นี่มีหลายตัวเลยอะ จะเริ่มจากตัวอะไรดี เริ่มจากไดโนเสาร์เลย ไทรเซราทอปส์นี่ ตัวนี้จะเป็นไดโนเสาร์กินพืชนะเพื่อนๆ แกะกล่องลองเอาออกมาวิ่งกันเลย เอาหมูมาวิ่งแข่งด้วยดีกว่า ตัวเท่ากัน โอ้โห หมูวิ่งเร็วจริงๆเลย อ้าว หมู หมูถ่าน หมูถ่านหลุด ต่อไป เป็นสิงโตนะเพื่อนๆ อ้าว หางหายไปไหน อ๋อ อยู่ในกล่อง ใส่หางให้สิงโตก่อน อึ๊บ เรียบร้อย ไปเลย อ่า แล้วยังมีม้าลายนะเพื่อนๆ ม้าลาย ม้าลาย โอ้โห ม้าลายวิ่งเร็วจริงๆเลย โอเคเพื่อนๆ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ ฝากกดติดตามให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย